งามแท้เนาะนี่เนาะเพิ่น
โอ้ ดอกงาม
เด็ดพี่น้องเด็ด
บ่ได้ก็เอาดอกกระเจียวเด้อครับมื้อนี้
เฮ็ดบ่ออกเนาะเด็ดปาดเลย
ต้มแก้วพอดีแล้วเนาะ
บ่ได้เอาเสียมมา บ่ได้ว่าสิมาหาหน่อไม้เด้เนาะ
แก้วครับ แรกเริ่มด้วยดอกเจียวสองดอกแล้วนะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ หาเห็ดบ่พอพอแต่ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวป่านี่มีรสหอมเลยครับ ฝนตกได้2 มื้อแล้วเด้อพี่น้อง สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ ออกหาเห็ดครับ ฝนตก มาบักอย่างหนักเลย2 มื้อที่แล้วเด้อครับ ได้ลอกเข้าป่าเห็ดเข้าป่าเห็ดกับบ่ทันได้เห็ดดอกพี่น้องได้แต่ดอกกระเจียวครับนี่
สวัสดีค่ะไอ้น้อง มาหาเห็ดกะ
พอดอกกระเจียวก็เอาดอกกระเจียวก่อนเลย
กินดอกกระเจียวก็เก็บดอกกระเจียวก่อนค่ะ
บ่ได้เห็ดก็เอาดอกกระเจียวเด้อพี่น้อง พอฝนก็เพิ่งตกครับ
มาเลาะเบิ่งค่ะ
นี่ คน เขากำลังสร้างเชื้ออยู่ว่าเห็ดกระได
เห็ด พวกเห็ดหน้าแหล่เห็ดหยังจั่งซี้เนาะเห็ดละโงกห่าเขาออกเขาก็มาเลาะเบิ่งอู้
เกี่ยวป่า
ดึงยากแท้หน่อย คันบ่เอาเสียมมาสับโอ้ดึงบ่ได้ดอก
ดึงได้เอ๊ะจะดึง
มันสิขาด
ให้เบิ่ง แล้วก็ดึงเอาได้ล่ะ
ดึงยากยาก
คิดเดียว สนี่ก็ได้กินกับป่นอยู่ตัว เห็ดก็จักสิออกอยู่หม้องใดดอกเนาะ
เขาบ่ทันออกหลาย
บ่ทันออก
เพราะว่าฝนมันก็เพิ่งตก แห้งๆ
ฝนตกประมาณตั้งแต่ตี 3จนฮอด ตี 5เด้อครับ ตกแฮง
คันออกตกนำๆช่วงนั้นแฮ่ง
โอ้บ่ได้เฮ็ดก็เอาดอกกระเจียวเด้อครับมื้อนี้
เฮ็ดบ่ออกเนาะ สองดอกตัวนี้ มีซ้ำนี่
นี่ดอกกระเจียวไปกินแรกแล้วพี่น้อง ทำปนแบบ
แล้ว
กินกับดอกกระเจียว เดี๋ยวหลายดอกกันเด้อครับ ดอกใหญ่ดีเนาะ
นี่
ดอกนี้แสดงว่าหากอยู่ลึกหัวอยู่ลึก งามเลย
ถือฝนโอ้
สองดอก ดอกว่าดอกเจียวลืมทุ่ง
คือว่าเราก็เจอลืมถุง
ใช่ดิ
ลืมต้นมา <laughs> ต้นตายจะค่อยออกดอก
ดอกนั้นแก่แล้วบ่ดอกนั้นแก่เลยเนาะ
นี่ เขาก็ขึ้นมาใหม่พี่น้อง งามนะดอกใหญ่
ได้แต่ดอกกระเจียวแล้วพี่น้องตัวนี้แก่แล้ว
ตัวนี้แก่แล้วไว้ค่ะ
ตัวนี้ก็พ่อแก้วแล้วเด้
โอแก้ว
เห็ดขมดอกนึง สับดอกกระเจียวเก็บเห็ดขมต่อได้อพี่น้อง เห็ดขมน่ะสิมีพอให้เก็บอยู่ดอก
เพิ่งขมพี่น้อง นี่ดอกงามครับ
ขมดอกกำลังงามเลยครับ
ขาแม่คุยมี
ขายาวหลาด
ขายาวอะไร
คือสาวกรุงเทพเนาะ ขายาวคือสาวกรุงเทพขาขาวเมื่อขายาวขาขาว สาวบ้านนอกก็สิขาดำๆบ่
ขาวคือกัน
ขาดำๆทึมๆสองดอกข้างใน งามๆดอกน้อยแท้เนาะ
ไม่ใช่ต้องการ
ยามออกหลายก็ออกจนเก็บบ่หวาดบ่ไหว
ออกหลายรอบแล้วเด้บัดนี้
นี่ดูเขาออกหลายรอบแล้ว
ออกตัวนี้ ออกได้ให้เก็บเรื่อยๆ
โอ้ ดอกงาม
ดุดพี่น้องดุด แม่งกัดขาเขา
โอ้ดอก
มันแมงกินขาเขานี่
กระบอกคือ กัดขา คนก็ต้องการอาหารคือสัตว์นะพี่น้อง แย่งอาหารกันแล้วช่วงนี้ก็โควิดระบาดแฮงเลยครับ
น้องดูแลตัวเจ้าของให้ดีเด้อพี่น้อง
จักไผสิอยู่จักไผสิไปล่ะพี่น้องเอ้ยช่วงนี้
ป่าละบัดนี้ โอกาสไปเมือง
ดอกยังงามเลยพี่น้อง ขาใหญ่ๆเลย
งามแท้
งาม
เอ้า บ่แม่น
เห็ดหยัง
เห็ดแดง
เห็ดแดง อู้ ดอกหนึ่ง นี่ดี
เห็ดกอไผ่
เห็ดแดง
แดง
แล้วแต่เห็ดเผิ้งขม ข้างมืดจักหน่อยเด้อพี่น้อง บ่อยู่ใต้ฮ่มไผ่
บ่หน่อไม้
หน่อไม้กำลังสิเริ่มสิออกเด้อครับ
มีดปาดเลย
ต้มแจ่วพอดีแล้วเนาะ
ได้ว่าสิมาหาหน่อไม้เด้เนาะ
แจ่วใส่กระดอกกระเจียวพอดีนะหน่อไม้
แกงใส่กันได้ แกงใส่
แต่หน่อเดียวบ่ เอาแต่ปลายครับ
หน่อไม้ป่าพี่น้องนี่
ป่าแท้ๆเลยเด้อครับ มีแต่หนาม
เออ โอ้ งามแท้ ใบตองเขาคลุมเลย สีงาม
เห็ดอีหยัง คือเห็ดกินได้บ่ คือยังมีฮอยแมงแทะเด้เนาะแม่นบ่ นี่แหมมีฮอยแมงแทะอยู่เด้
เฮ็ดอีหยังพี่น้อง
คล้ายๆเห็ดละโงกนี่เนาะ มีฮอยแมงแทะอยู่ แต่บ่เคยกินนะครับ
สีหน้าดำๆเราบ่เคยกินเนาะพี่น้องก็บ่กล้ากิน
ดอกคือเห็ดละโงกเลยครับ
บางเทื่อพี่น้องเพิ่น
อาจจะเคยกินเนาะอาจจะเคยเห็น
อาจสิเคยเห็น คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อพี่น้อง คันเพิ่นเคย
บางทีเห็ดมันก็ผสม
กินนะ
กันเนาะออกมาเป็นเห็ดชนิดนั้นชนิดนี้ขึ้นมาใหม่ก็มีครับ
ถือฝนเมื่อคืนซืนเด้เนาะ
เห็ดอันนั้นหลายเนาะ เห็ดจิตะโรยบ่
บ่เฮ็ดอีหยังบุ
เห็ดหยัง คล้ายๆกับเห็ด ดอกคือดอกเห็ดละโงกเห็ดขมดอกนี้งามครับ
อู้นี่ อู้งามแท้
ขาใหญ่บุหรี่เวลาเลย
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
คอนโดปวกหลายๆเด้อพี่น้องแถวนี้
อยากได้แต่แบบนี้แหละพี่น้องนี่งามแฮงกำลังพอกินเลยค่ะ
คอนโดปวก นี่ครับลายแห้งคอนโดปวก ตั้งตะงานแซวเลย บ้านจัดสรรเลยเนาะ
คอนโดปวก
ลายครับอยู่หม้องนี้แต่คอนโดปวกเลยพี่น้อง ถ้ามานับเอานับแล้วก็ตีเป็นเลขด้วยครับ
งามแท้เนาะนี่เนาะเพิ่นนี่
ดอกน้อยพุ่นเนาะ วันนี้เด้อพี่น้องวันที่เก็บปีที่แล้วหลายๆครับ ปีนี้ออกบ่หลาย ลึกๆก็คนมาเรื่อยเนาะพู้นดอกนี้ คนมาเก็บเลย
เขามาหาเลย เขาก็ฮู้หม้องคือกันเนาะพี่น้องอู้หแมง กัดแมงก็กินเนาะบ่ขมบ่
บ่ขมแต่เราก็ยังกินเนาะ
โอ๊ยแมง
กระบงเจาะกระบงปีเจาะ
คือ
ผึ้งหัวลิง ผึ้งหัวลิง ที่กายน่ะเนาะ เก็บ
ตายหลาย
หลายแฮง ปีนี้ก็สิหลายคือเก่าแล้วครับปีนี้
มันอุ้มหัวลิง เสียงนกฮ้องเนาะ
มันบัง มื้อนี้ก็ได้เห็ดประมาณนี้แล้วเด้อพี่น้อง เห็ดแต่เห็ดผึ้งเด้อครับผึ้งขม ผึ้งขมหรือเห็ดผึ้งยูคานั่นแหละ แต่เดี๋ยวนี้เขาสิออก ต้นกฐินณรงค์เนาะ แต่ก่อนพากันเดินแต่เห็ดยูคาเห็ดยูคา ได้หน่อไม้น้ำสองหน่อกับดอกกระเจียวอีกได้แก้วหนึ่งอยู่พี่น้องได้อิ่มหนึ่งอยู่ดอกกระเจียวก็ได้
เห็ดผึ้งขมก็ได้พวก กะลาบนี่แหละพี่น้องพวกก้อยนี่แหละ
พอก้อยอยู่
พอหอมปากหอมคอเนาะมื้อนี้พี่น้อง
มื้อนี้ก็
เห็ดมันก็ออกห่างๆเนาะ
เพราะว่าเห็ดมันก็เพิ่งสิเริ่มออกเนาะ
เพิ่งสิเริ่มออกฝนกำลังตกได้2มื้อค่ะพี่น้อง
ฝนก็เพิ่งตก
ที่มันถิ่มช่วงไปตั้งหลายมื้อ
ป่านี่ก็ เห็ดผึ้งขมกับหน่อไม้เด้อครับนี่ เดี๋ยวเข้าบ้านเด้อครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ ขอบคุณที่กดติดตามช่องให้ด้วยครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ